สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเราได้ทำการไปล็อกอินในส่วนของ Gmail ไว้ที่อุปกรณ์ไหนกันบ้างนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปให้เราทำการไปที่ในส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในหน้าอยู่ในหน้าความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนหาไปยังในส่วนของหัวข้ออุปกรณ์ของคุณกันได้เลยนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหาเมนูนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อเลื่อนแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของอยู่ในส่วนของเมนูอุปกรณ์ของคุณกันนะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าอยู่ในเมนูนี้กันแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของรายชื่ออุปกรณ์นะครับที่ได้ทำการล็อกอินในส่วนของบัญชี Gmail ของเรากันอยู่นะครับ ก็ให้ทำการคลิกดูในส่วนของอุปกรณ์กันได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อเราคลิกในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของอุปกรณ์มือถือ 2 เครื่องนะครับที่ได้ทำการล็อกอินไว้อยู่กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบว่าเราได้ทำการล็อกอินในส่วนของบัญชี Gmail ของเราไว้ที่อุปกรณ์มือถือเครื่องไหนบ้างนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ